ไกลแสนไกลพอมาถึงเมืองไทยพี่คงลืมเวียดนามลืมหรือยังรักรักที่เราพบกันในควันสงครามพี่มาถึงไทยพี่คงลืมเวียดนามน้องคอยติดตามข่าวคราวทหารไทย เมื่อไรจะไปอีกแล้วที่เวียดนาม ยามเมื่อเธอจากมาฉันกินน้ำตาทุกวันไม่ไหว ความเดียวเดียวได้คิดถึงทหารไทยอยู่ทุกชั่วโมงยามเฝ้าแต่มองท้องฟ้า กลืนน้ำตาเราว่าบ้าง วันทั้งวันคืนทั้งคืนยามทุกยามคิดถึงถ้อยคำที่ ว่าจะรักกันจบจนวันตาย พี่ได้กลับเมืองไทยพี่คงหมดเยื่อใยแล้วเป็นสาวเวียดนามพี่ไปถึงสยามพี่คงมีสาวงามไปตามปลอบใจ น้องต้องทนเงียบเหงาทุกเย็นทุกเช้าเพราะคอยคอยหายวันทั้งวันคืนทั้งคืนน้องจะนอนอาวรณ์เพ้อครวญถึงทหาร จากไปแล้วคงลืมเวียดนาม อย่ามาอยู่ห่างเธอรู้ไหมฉันเพ้อถึงเธอทุกรา อยากจะเป็นนกกาบินข้ามน้ำฟ้าไปเมืองสยามแต่ก็หมดปัญญาเป็นนกจดฟ้าเราว่าบ้าง ว่า คิดถึงเลยคำที่เรา ชาติหน้าอย่าได้ไกลกันอีกเลย
ขอบคุณครับ จบท้ายกันไปจังหวะสามชาตินะครับผมเสียงตอบจากเวียดนามนะครับผมกับร้องสาวทีมงานกับน้องโฟแจสมิน
ถูกต้องแล้วนะครับผมค่ำคืนนี้นะฮะนอกจากพวกเราระบบตรงนี้นะครับผมยังมีสวนสนุกนะครับผมจากผู้ใหญ่เก๋สวนสนุกด้วยนะครับผมแล้วก็มีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าจากบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับผมนำของอร่อยๆมาจำหน่ายแจกกันอยู่นะครับผมก็สามารถไป
ครับ อ่า ครับผม มากมายเลย ครับ
เลือกไปชมไปดูนะครับผมไปรับประทานกันได้นะครับผมมีทั้งอาหารข้าวหวาน
ครับผม
gift shop เสื้อผงเสื้อผ้ามากมายกันเลยนะครับผมแล้วก็ขออนุญาตนะครับผมท่านที่เพิ่งเดินทางเข้ามาถึงนะครับผมเป็นค่ำคืนแรกนะครับผมก็ต้องขออนุญาตนะครับผมใช้เสียงนี้เชิญทุกท่านนะครับผมไปร่วมทำบุญปิดทองด้านในกันก่อนได้
มากมาย ครับ ใช่แล้ว
นะครับผมเพื่อเสริมสร้างบารมีนะครับแล้วก็ในวันที่ 29 30นะครับผมจะมีการปลุกเสกนะครับผมวัตถุมงคลนะครับผมเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อทองสุขและก็หลวงพ่อปลั่งด้วยนะครับผมก็สามารถมาร่วมบุญกันได้นะกับบุญใหญ่ครั้งนี้นะฮะกับวัดเพียงนะครับผมพร้อมผู้ใหญ่เก๋เมืองเพชรนะครับผมแล้วก็พวกเราแจ๊สมินแบนด์
ครับ
แล้วก็กองเชียร์ทุกค่ำคืนเลยนะครับผมค่ำคืนทุกค่ำคืนนะฮะมีกองเชียร์สลับสับเปลี่ยนนะครับผมมามอบความสนุกสนานทุกค่ำคืนเลยนะครับผมนางรำค่ำคืนละ2คณะ2เวที
ถูกต้องแล้ว
เช่นค่ำคืนนี้เลย
อ่า
นะครับผมจะไปสิ้นสุดในวันที่30 มกรา
ครับผม
นะครับผมแล้วก็เรามอบความสนุกสนานค่ำคืนนี้และก็ย้ายไปวันที่ 28 มกรา
ถูกต้องแล้ว
เราจะกลับมอบความสนุกสนานเช่นเคยแบบค่ำคืนนี้
ครับ
นะครับผมแต่ว่าค่ำคืนความสนุกสนานมีทุกค่ำคืนเลยนะครับผมจะสลับสับเปลี่ยนกองเชียร์ในทุกค่ำคืนนางรำในทุกค่ำคืนด้วยนะครับอ่ะรอบต่อไปนะครับผมเมื่อสักครู่เป็นรอบบัตรเหมากันแล้วรอบต่อไปก็คงเป็นรอบของบัตรธรรมดา นะครับผมคงมีหลายท่านนะครับผมซื้อบัตรซื้อตั๋วรอไว้แล้วนะครับเดี๋ยวรอบนี้เป็นรอบของบัตรธรรมดานะครับผมรอบนี้ตั้งต้นกับ สาวกันตึมครับ
ความดีให้เต็มเหนี่ยวและก็เก็บเกี่ยวเอาอานิสงส์กลับไปอย่างที่ท่าน
โอ้ นี่เอ้ย อายเพิ่งเคยได้ผ่านใจเก่าผ่านมา มาเมืองสุรินทร์ถิ่นวัฒนธรรมงามตา ในโมดีดาโอจาภาษาเขมร เอิงเอยนี้ละออ สนองเสียงซอคนทำอะไรรำงามแท้ พอจะนายเจอไอ้หลงรักสาวเขมรหัวใจไอ้แพ้ ตั้งแต่ไรผมสบตา พรึมชมพรึมเพลิมสาวกันเติมยุ่งใน สีสันแดนอีสานใต้ตกบ้านไกลได้มาผมพากระน้องติงกองนั้นตั้งกระแตงตำข้าวในนา อ่อนแอเดียวว่าน่ารักกระชังดังอัปสรา ดอกดินถิ่นทุ่งโบราณอย่าบอกเลยว่ามองสนาม เดิมเจอ เจอ เจอเจอ เจอเอ่ยเนียนสนอง เสน่ห์เจ้าหอมโดนใจอายฟ้า ราบอยไว้ขอพ่อสุริยาวรบาล ขอเนียนเจ้านั้น สลัดบอกบนสักตัว ความบุญนำพา มีวาสนาคงได้หวนมาอีกคนแต่สร้างทางฝันจะมาเพื่อเจอหน้ามนเสียงซอกว่าเสียงต้องทนยังคงมีมนต์บ่เคยสางซา เริ่มจอกเริ่มเริ่มสากันเติมยุ่งไหมสีสันแดนอีสานใต้ตุ่มบ้านไกลได้มาผมพา จะน้องตีตองตั้งแต่ตำข้าวในนา อ่อนเอวเรียวบางน่ารักน่าชังดังอัมสรา น้องเพียงขึ้นทุ่งตุลาอยากบอกเพียงว่า น้องสรา ใส่กันต่อเลยจ้า
รีดิงเรไรกล่อมพึกไพรกล่อมใจ ชาวทุ่ง เสียงกลิ่งกลิ่งกลงเรียกคอควายบอกความหมายบ้านนา ถึงแก้มชาวไร่ไม่ห้องไกลยังสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ข้าแก่ก็ท่าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดลังกลัวเข้าจองกันได้ เราจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ รีดิ่งเรไร ตรงใครคงใจ ชาวทุ่งเสียงกลิ่งกลิงกลงที่พอควายบอกความหมายบ้านนา ริ่งแก้มชาวไร่ไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ข้าแก่ก็ท่าเท ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดตะกลัวเขาจองกันได้ พร้อมจะเปิดใจให้เขาว่าน้องจะทาไปรอ
อ่ะลุยกันต่อมาเอา หยิกแก้มหยอกเอา ที่ทนไม่ไหวเลยน้อง ที่ทนเฉยมานานแล้ว แต่แล้วไม่พูดไม่จาอย่าหาว่าพี่นอนราขอโทษที่เธอครับที่แล้วพอยอตาแป้วก็บอกให้รู้แม่คุณหนูตาแป้วหนูไม่คิดกลัวแมวและหนูจะคิดกลัวควาย เตือนแม่คุณทูลหัว จะได้ทำตัวมาชิดกาย เดี๋ยวพี่หอมแก้มเอาหรือเจ้าจะว่าไม่บอกเดี๋ยวพี่หญิงแก้มยอกแล้วเจ้าจะว่ายังไงนะสองแก้มตามนมองแล้วทนไม่ไหวอย่ามาคิดวางใจเดี๋ยวก่อนให้เสียของ อย่ามาคิดวางใจและพี่ไม่ใช่หุ่นปั้นและพี่ชายจากกันนี่คนหนึ่งในมวลชนคุยมองกันไม่เกิดถ้าจะชอบก่อน ไม่มีใครและรู้ใจทุกคนถ้าหญิงใดระหว่างใจเพื่อต้นจะอยู่กันเพียงสองคนต้องโทษพี่ก่อนเลย นาน แต่คุณคนนี้ ที่ต้องทำดีมาเดินนาน อย่ามารักมาจีบเดี๋ยวพี่ก็จูบเอาละก็แค่นี้ละจะหาว่าพี่อันธพาลจะเกิดพวกนี้ละไปที่กำลังจะบานยังไม่ถึงก็แต่งงานเดี๋ยวก่อนตกฟานลืมปี ที่เจอแม่คุณคนนี้ ที่เขาทำดีมานาน อย่ามารักมาจีบจะไม่ก็ยิกเอาลองตอบแลนเห็นล็อกนะว่าพี่อันตะพันถ้าเกิดกุ๊กกิ๊กจะไปคิดเรื่องจะพายังไม่ถึงแต่งงานก็ต้องการ
อะไรนะ
ก็จะได้แล้วค่ากาแฟ
ขอบคุณครับ ผ่านไปหนึ่งรอบด้วยกันนะครับผมในรอบของบัตรธรรมดากันนะจ๊ะ
ครับผมน้องสวัสดีนะกับเจ๊น้อย100 ล้านด้วย
สวัสดีครับ
นะครับผมปีที่แล้ว100 ล้านไปแล้วปีนี้200 ล้านเลย
โอ้โห
นะครับผมขอบพระคุณด้วยนะครับอย่าลืมสบู่เจ๊น้อยด้วยนะฮะ
สมพรปากเนาะ
และให้เขาไปหมดมึงเอาที่ไหนใช้อะ
ฮะ
และให้เขาไปหมด ไม่เก็บไปใช้
เขาหาเขาเองไม่ได้ให้เขา นะครับผมลงไปซื้อบัตรซื้อ